เมื่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีโอกาสได้พายูนิยูนะไปพักที่ Balcony Courtyard Sriracha เป็นครั้งแรก โรงแรมนี้ก็เป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมสำหรับครอบครัว เพราะเขาจัดเต็มในส่วนของ Kids Facility แล้วก็ Family Function ได้อย่างครบและสมบูรณ์มากๆ เด็กๆจะสนุกตั้งแต่เช็คอินเข้าโรงแรมกันเลยค่ะ เพราะว่าจะได้เหรียญมาหยอดกาชาปองนะคะ และคูปองเช็คอินสามารถแลกขนมได้อีกหนึ่งอย่างด้วย ตั้งแต่เช็คอินเข้าไปก็ไม่ได้พักอีกเลยค่ะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมเยอะมาก เริ่มต้นที่มินิฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ สามารถเข้าได้เลยโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เด็กๆสามารถปล่อยพลังได้ 1-2 ชั่วโมงเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่ Laser Wall เป็นครั้งแรกเลยที่เด็กๆได้จับปืนเลเซอร์ จะบอกว่าสนุกมาก รอบสัก10 นาทีแต่เหนื่อยมากๆเลย พอแดดร่มลมตกนะคะ เราก็ออกไปที่ outdoor ค่ะ ซึ่งโซน outdoor นะคะ ก็จะมีกิจกรรมกลางแจ้งเยอะมากๆ ทั้งโซนที่เป็น playground บ่อทราย แล้วก็โซนสวนสนุกนะคะ อย่างอันนี้เป็น Zip Zap Car นะคะ แล้วก็มีไวกิ้งด้วยนะคะ แต่ว่ายูนิยูนะลองเล่นแล้วไม่ไหวค่ะ ยังเด็กเกินไปนะคะ พอเล่นให้ได้เหงื่อสักหน่อยนะคะ เราก็ไปต่อกันที่สวนน้ำกันเลยค่ะ สวนน้ำที่นี่เด็กๆชอบมาก เพราะมีอุโมงค์น้ำพุ และสไลเดอร์ให้เล่นถึง 2 แบบ ความเร็วของน้ำเนี่ยกำลังพอดีนะคะสำหรับเด็กเล็ก ไม่เร็วและแรงจนเกินไป เล่นกันจนมืดจนตัวเหี่ยวไปเลยค่ะ จากที่พวกเราตัดสินใจกันว่าจะออกไปทานข้าวข้างนอกโรงแรม ก็กลายเป็นว่ามันดึกมากแล้วนะคะ ก็เลยต้องสั่งอาหารในโรงแรมเข้ามาทาน นอกจากนี้เขาก็ยังมีโซน game room โซนศิลปะสำหรับเด็กๆ แล้วก็ยังมีห้อง social lounge ให้กับผู้ปกครองได้เข้ามาพักผ่อนด้วยค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะก็ได้ให้หม่ามี้นะคะ มานั่งพักจิบน้ำจิบเครื่องดื่มทานขนมได้ แล้วก็มาดูเด็กๆเปิดฟลอร์เต้นรำให้ดูแบบนี้นะคะ และเด็กๆก็ติดใจ Laser Wall มาก ขอกลับไปเล่นอีก 2 รอบนะคะ ก่อนที่จะเช็คเอาท์กลับกัน เหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มสุดๆนะคะ ที่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ แต่นี่เพิ่งคืนแรกนะคะ เราไปกัน 2 คืนค่ะ แต่อีกคืนนึงเราย้ายโรงแรมนะคะ ส่วนจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่าอีกโรงแรมหนึ่งก็มีความสนุกไม่แพ้กัน